กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมฟังที่เคารพ วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะครับ ตัดผมใหม่ วันนี้เราจะพามาดูสวนเรานะ ตอนเช้าๆ นี่เป็นยังไง ได้การเมื่อวานนี้ดูดีขึ้นนะครับ เราใช้รถไถ คือเราเหมาเขานะ <laughs> แต่เขาหารถไถมาเองเนี่ย มาไถดินเข้าไปจ่อ แล้วก็เอาดินเข้าบ้านน้องหมวยนะครับ การก่อสร้างก็ค่อยๆ ไปนะครับ เพราะว่าอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งฝนทั้งฟ้า ผมเองก็ปรับถนนนะ เอารถบดเราเนี่ย รถบดเรานะครับ <laughs> บดถนนให้มันแน่นนะครับ เพราะว่าดินนี้เราถมใหม่นะฮะ เพราะว่าจะขยายงาน ก็บรรยากาศของฝนเนาะ เมื่อคืนนี้ไม่ตก วันก่อนนี้ตก น้ำก็ขึ้นกว่าวันนั้นนะครับ ท่วมไปหมดละ ก็ตอนนี้นี่ข้างหลังไหลแล้ว ก็ปกติแล้วครับ ตอนนี้ที่ไม่ปกติก็คือน้ำมันไม่ใช่ไม่ปกตินะ ที่มันยังไม่ดูดีก็คือน้ำมันขุ่นนะครับ เพราะว่าเขาไถนาข้างบน เขาก็ปล่อยน้ำขุ่นลงมานะ มันก็จะมีน้ำขุ่นอยู่ในที่เรา แล้วก็น้ำไหลไม่เยอะ <coughs> พอน้ำไหลไม่เยอะนี่ มันก็จะทำให้พวกหญ้าที่มันท่วมใหม่ๆ เนี่ย มันจะเริ่มเน่านะครับ เราจะเห็นฟอร์ด แล้วก็ไอ้น้ำมันก็จะไม่เป็นนะ ดูท่าเหมือนกับเขาจะมีหญ้าเน่าอะไรทำนองนั้น เป็นแบบนี้ทุกปีแหละครับ ถ้าฝนไม่ตกต่อเนื่อง ถ้าต่อเนื่อง 2-3 วันต่อกัน น้ำจะไหลแบบแรงหน่อย มันก็จะถ่ายเทน้ำพวกนี้ออกไปนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้ มันก็สวยอยู่นะ ผมว่าการก่อสร้างเราก็ไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้เราทุกอย่างเราเตรียมมาหมดแล้ว กลัวฝนลงหนักนะ เราก็จะทำบ้านให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือจุดที่คุณหมวยซื้อแล้วก็ปลูกบ้านที่พักอาศัยนะครับ ส่วนของผมนี่ ส่วนงานตัวเองเนี่ยก็ไม่เหมือนกับที่ไอ้นี่นะครับ ไม่เหมือนกับมีหางเสือนะ <laughs> คือทำทำหยุดหยุดแหละ นี่คือเกาะนะครับ ทำแล้วก็เราไปทำงานอื่น คือคุมงานก่อสร้างบ้านคุณหมวยมากกว่า เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะทำต่อ มันจะต้องก่ออิฐขึ้นมาประมาณแปดก้อนนะครับ 7 ก้อนหรือ 8 ก้อนนะ ประมาณนั้น นี่ก็ได้ไม่ถึงครึ่งทางนะครับ เพิ่งได้ 3 ก้อน เราไม่นับฐานนะครับ ถ้า 7 ถึง 8 ก้อนก็คือจบแล้ว นอกนั้นเอาดินใส่ ดินก็คงพวกนี้แหละ ตัวนี้นี่บางทีนี่ เรามองตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ว่านี่มันคืออะไร ในความคิดผมนะ ก็คือคิดใหญ่ไปเรื่อยนะ คนก็เบื่อผมนะ <laughs> เบื่อผมโดยเฉพาะพวกญาติๆ พวกลูกหลานเนี่ย ก็จะเบื่อว่า โอ้ย คิดไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย มันจะหามาจากไหนเงินมาทำ มาทำตรงนี้นะ มันก็จะเลยทำให้ผมนี่อาจจะได้มาทำแพลตฟอร์มต่างๆ เพิ่มขึ้นนะ ให้เวลากับเขา ส่วนการทำงานพวกนี้ก็จะน้อยมากลงไปนะ ก็คือทำงานเกี่ยวกับ YouTube Facebook เสร็จก่อนค่อยจะมาทำนะ <laughs> ประมาณนั้น ซึ่งตัวนั้นนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ ตัวนั้นมันมีการตอบคำถามอะไรเยอะแยะ ตัวนี้นี่ผมถือว่าสวยมากนะ สำหรับการทำสระ ถ้ามีน้ำแล้วปลูกบัวแดงนี่สวยนะ พอมันเว้ามันแหว่งแบบสวยเลย แต่ดินก็พังทลายลงมาเยอะนะครับ ตัวคนเดียวก็ทั้งปิดทั้งอะไรแหละ ตัวนี้เมื่อทำเกาะเสร็จนะครับ จะมีสะพานเข้ามา แล้วฝั่งนี้นี่เราจะทำเป็นท่าเรือ ก็คือคำว่าท่าเรือก็คือทำบันไดลงนะ ให้เรือมาจอดได้ ก็บันไดลงแล้วก็มีแท่นเล็กๆนะครับ แล้วคนมายืนเพื่อจะขึ้นเรือ พอเรือนี่เขาจะหันหัวหรือท้ายเข้ามาทางนี้ ถ้าหันหัวเข้ามา เวลาถอยออกก็ต้องถอยเอาท้ายไปนู้นนะครับ แล้วก็พายออกไป พอพายออกไปมีปัญหาละตอนนี้ว่าความลึกต่างๆ ผมว่าน่าจะเอาลงอีกสัก 1 เมตรหรือครึ่งเมตรนะครับ เพราะตอนนี้มันอยู่ประมาณเมตรครึ่ง เราก็จะพยายามนะ คือความพยายามนี่ต้องแลกมาด้วยเงินนะครับ คือเอาเงินใช้ เราก็จะเชื่อมคลองตรงนี้นะครับเนี่ย เชื่อมคลองตรงนี้กับคลองเดิมนะ คลองเดิมซึ่งเป็นคลองเพาะพันธุ์ปลานะครับ ตัวนี้เป็นคลองตื้น เดี๋ยวนี้น้ำเต็มไหลออกข้างล่างแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่เมตร 20 หรือเมตร 50 ไม่เกินนั้นนะครับ พอเราความลึกตัวนี้จะลึกกว่าตัวนี้ ถ้าเราลึกเท่ากัน หน้าฝนนี่พอเราเชื่อมกัน เราจะพายเรือได้นะครับ เราก็เอาสิ่งกีดขวางต่างๆนี่ออก พวกไม้พวกอะไรนี่ออกให้สะอาดนะครับ มันก็พอไปได้นะครับ นี่คือคลองเล็ก มันก็เลี้ยวไปนู่นแหละ เลี้ยวไปหน้าบ้านนะครับ เราก็จะพายมาตรงนี้แหละ ผมซื้อตัวแหนมานะครับ เขาบอกว่ามันเป็นแม่ของผำ มันจะออกผำ ก็ยังไม่รู้หรอก มาตรงนี้นี่มันก็จะไปโค้ง ไปโค้งตรงกองดินนะครับ จากจุดเมื่อกี้ก็จะพายมาตามนี้นะครับ พายตามนี้ ถ้าเราทำความสะอาดออกไม่มีปัญหานะครับ พายเรือนี่ ก็จะโค้งบริเวณนี้ แต่ตอนนี้นี่เห็นลูกปลาเกิดมากเลยนะครับ ดูลูกปลานะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยเกิดมากเลยนี่ ยิบยิบเต็มไปหมดเลย เพราะว่าฝนตกเมื่อกี้นะ เขาก็จะเพาะพันธุ์ปลาในนี้แหละ ในหญ้านี่แหละ เต็มไปหมดเลยครับลูกปลา นี่เกิดเยอะมาก พอเราพายมาตรงนี้ก็จะเลี้ยวตรงนี้นะครับ ฝั่งข้างในซึ่งเคยเป็นกอไผ่นี่ผมตัดกอไผ่ทิ้ง ปีหน้าเอาไม้ไผ่ขึ้นหมด มันก็โล่งนะครับ ผมก็ปลูกมะพร้าวธรรมดานะครับ คือ 4 เมตร 4 เมตรเหมือนเดิม ถ้าพายเรือก็จะเห็นแต่มะพร้าว ฝั่งนู้นก็อาจจะปลูกอีกปีหน้านะครับ ก็จะมาตรงนี้แล้วก็ไปหน้าบ้านเราเลย แล้วก็ออกมาฝั่งนี้เลย ทีนี้เลี้ยวโค้ง ตรงนี้มันเหมือนเกาะนะ ก็จะเลี้ยวโค้งออกมาฝั่งนี้เพื่อจะออกหนองใหญ่ไปเลยนะ เนี่ย ก็จะออกมาทางนี้ นี่หลายเมตรแล้วนะครับ ประมาณ 150 เมตรแล้วนะ กว่าจะถึงจุดนี้ แล้วก็ออกมาลานหน้าบ้านคุณหมวยเนี่ย ออกมาลานหน้าบ้านน้องหมวยตรงนี้นะ ก็จะออกไปนู่นเลย ออกไปสะพาน ผ่านสะพานไป โค้งอีกทีหนึ่ง หน้าน้ำที่เราปล่อยออกก็จะถึงท่าเรือนะครับ ท่าเรือซึ่งปกติรถจะจอดฝั่งนู้น เราก็จะลงเรือนั้นแหละ พายมานี่ก็จะไปขึ้น เขาก็จะมาขึ้นน้ำตกเรานะ <laughs> เราคิดเยอะ คิดเยอะ เงินก็ต้องเสียเยอะนะครับ ฝันก็ต้องเอาเงินแลก เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเงินนะ ถ้าความฝันจะเป็นจริงได้ เราก็ต้องหาเงินนะครับ อันนี้เราไม่รู้แหละ เราก็แก่แล้วเนาะ <laughs> จะหาเงินยังไง ผมคิดทางออกก็คือขายนะครับ <laughs> ขายหุ้นขายอะไรก็เพื่อที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ว่าถ้าทำเสร็จ มันก็ดูสวยนะ ผมว่า แล้วก็เป็นสิ่งที่คนมาเที่ยว มากินมาพักมาเที่ยว มาเล่นน้ำ มันนี่อยู่ในโซนเดียวกันหมดเลยนะครับ สวนน้ำเราก็ทำไปได้ประมาณสัก 30% นะครับ ก็คือมีสระว่ายน้ำเด็กแล้ว ต่อไปก็คือทำสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ ทำน้ำตกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ เพราะว่าท่าเรือนี่เราทำเสร็จหมดแล้วนะ นี่ลงไปหลายแสนแล้วนะครับนี่ แค่คลองเฉยๆนี่ 300,000 กว่า ก็โอเคนะครับ วันนี้เนี่ย <laughs> อยากจะพามาดูความสดชื่นตอนเช้ามากกว่านะครับ แต่ก็มาขี้โม้ให้ฟัง มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ